ตอนนี้อยู่ในช่อง SOFFY Channel หลอกอีกแล้วหลอกอีกแล้ว คุณนุกแอบ stream หรือเปล่านี่ <laughs> ตอนนั้นก็ติดไปไม่รู้ตัว เอ้า แอบ stream เหรอ
งั้นผมจะเป็นนายตำรวจหนุ่มหน้ามน
รปภ
โอ้โห
ทำงานวันแรกเลยเราน่ะอย่างเงี้ย
อ่า นี่แหละครับ
ดูแบบรับน้องไหม
ผมมาจาก นี่นะครับเพิ่งไปสอบมา ผมได้100 เต็ม 100เลยนะครับ
ร้อยอะไรคะร้อยเต็มร้อย
คะแนนนะคะแนนตำรวจเลย
อ๋อ
100ถ้าปฏิบัติได้200เต็ม200
ปฏิบัติอะไรวะ บิดพื้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นหน่ วยแก้ระเบิด
อ๋อ
จับหมวกกันน็อกอะไรอย่างนี้
จับหมดกันนอกเกี่ยวกับแก้ระเบิดยังไงเอ้ยด่านใหม่วะ
ด่านนี้
เราจะถึงฉากตุ้มไหม
ชอบ
เราจะ ไปถึงจุดนั้นไหม
My time may be short now, but with what I learn here
โอ้ย
อ้าว
มาทิวด้าเฉย
ช็อตกัน ผมช็อตกันใครอยากใช้ไหมครับเอามาเลย
อยากได้ shotgun จังเลยนะ
มา แลกกับสิ่งที่มันดีที่สุดอะไรทิ้งมัฟทิ้งมัฟ
<laughs> ทิ้งแล้วทิ้งมาทิวด้า
ทิ้งมัฟ
ขอบคุณค่ะ
มาทิดา
เอ้า เอ้า
เอาเก็บไปหมด
ทิ้งผิดทิ้งผิดได้ละได้ละได้ละ หยอกหยอก
เฮ้ยอะไรทุกคนใช้ช็อตกัน
ไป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  คุณก่อนบอกเมื่อไหร่มึงจะเสร็จเมื่อไหร่มึงจะเสร็จกันเนี่ย
สนุกสนา น ช็อตกันสนุกสนาน
เตรียมนะ โอ้โหเฮียหนาใช่ไหมไม่มี
รอมารอมารอมาช็อต รอมันมาช็อตรอมันมาช็อต
โอเค
สักคนหนึ่งไม่มาช็อตเลย
ทางเดิมเหมือนกันนะคุณก่อนโอเค
ตายไหมครับนั่น เฮ้ยไม่ตายจะเก็บระเบิด
อุ้ยมา
โอเค ผมจะไปเก็บระเบิด
โอเค โอเค
ห้องนี้เดี๋ยวผมวางก่อน มีไหมครับ
มีด้านโน้นอันนึง เดี๋ยวเข้าประตูนี้
มันสิ่งมันคิดว่า martin จะเข้า
สองอันว่ะด้านนี้
ไม่เข้า
ไม่มีอันปลอมเหรอ
มาร์ตินบอก
ไม่เจออันปลอม
martin ยืนรออยู่ครับมันสิ่งรอแต่ผมไม่เข้า
ไปเดี๋ยวรอไปพร้อมกัน เขียนความหัวเราะ
โอ้เต็มเลยผมมีแฟลชอยู่ตำรวจบอกขอตั้งเงิน
กันก็เดี๋ยวเราเปิด
เอาเลยครับผมเลยอีก2 ครั้งจะเปิดได้แล้วนะ
ทีเดียวโอเค บะเบ้ง
โอ้โห มีระเหิดหนึ่งก้อน
มีอะไรให้เก็บไหมวะตรงนี้
มีสเปรย์ฟ้าครับ
There's gotta be something useful here.
โอเค
ไม่เดี๋ยวมีกับดัก
ไม่ตาย ตัวแบบ
เดี๋ยว
ทุกคนใส่ชุดเหมือนกันหมดเลยอ่ะผมจะเรียก
แยกไม่ออกใช่ไหมล่ะ
โอ้ ต้องดูชื่ออ่ะตอนนี้
แยกจากทรงหัวเอา น่าจะห้องนี้ไหมวะ
ใช่ใช่ครับ
นี่ข้างบนอ่ะคุณเจจะวางบึซึมไหม
มีเนี่ยครับข้างบน
โอเค
มัน แบบผมมีระเบิดนะก้อนหนึ่ง
โอเค อีกทีหนึ่ง
โอเคเกาะขาลองเกาะขา
บอ
แฟดพร้อมแฟดพร้อม เอาไหมฮะ
เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ข้างในหมดแล้ว
อุ๊ยเอามา
I will tear out your insides myself.
กูได้ยินเสียงไอวี่
ผมมีแฟด
กลัวแล้ว
โอ้ยไอวี่ไม่แฟด
กลัวแล้ว โอ้ยเหี้ยมันอยู่
แฟดแต่ไอวี่ไม่แฟด ไปเลย
โอเค ล้มไปแล้วไอวี่ไปเถอะไป
No, I don't think I will allow you that path.
ก่อนนะ ผีลอย เอาไหมวางนะครับ มา
Jokes about my name.
ไป มืดชิบหายเออ
Mindless existence elevated to purpose by my
เรายิง
ไป
touch.
ได้อยู่ได้อยู่ช็อตกัน
มาเลย
ไปเบย
So many walk into
เหมือนนานเลยรู้สึกไหม <laughs> ด่านแรกอะโคตรนานเลยกว่าจะวิ่งครบทุกห้อง
กว้างแบบให้เรารู้สึกว่าอิ่มเอมบรรยากาศ
กว้างใช่
เสพ
บวกเวลาให้
งานอาร์ต
กูหน่อยก็ได้นะอิ่มเอมบรรยากาศปะเอา
เสพงานอาร์ต
เรามี Molotov อันนึง
ผมมีทอล์ก
Molotov ทอก
คุณนุกใจเย็นคุณนุกอย่าเพิ่งไปคุณนุกอย่าเดี๋ยวต้องเจออ้าวมีเงิน8 บาท
ไป
จะซื้อเพิ่ม อ้าว
เอ้ย
ยืนอย่างนี้
เอ้ยมันแหลกๆหน่อยปะวิ่งมาตอนไหนเนี่ยเอาชิบหายแล้ว Oh my god
ตัวสูง ว่า
Oh my god แฟตตกอันหนึ่ง
Just like on the range.
ต้องดูฟัง
ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
เราไม่
ไป
That'll fix it for a while.
ค่อยๆไปมาดูห้องนี้ก่อนไหม มันซัมมอนเหรอโอเคโอเค
I've got it.
มีได้นะได้ ตัวเดียวตัวเดียว
อยู่ใกล้กันมาก
มันกระดักมา กระดักมา ไปเลยไปเลย โอ้โห
อุ้ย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 
กำลังกลับจับดักมันก็เอาเลย ผมว่าแล้ว พูดถึงเมื่อกี้ โอ้ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
มันเอากระดักมาล่อ
ยังไม่ได้เข้าไปเมื่อกี้ยิงข้างนอกเลย
เอากระดักมาล่อ ยิงตูด
ไม่มีค่ะแต่มีเครื่องนะ
ตัวนอกตัวข้างนอก
ยิงไว้ก่อน
กระกอกแก๊กกระกอกแก๊ก
ทุกคนก็ยืนมองการไขกรอน ทางตรงนี้มีสองเครื่องเลยนี่หว่าใกล้ๆกัน
กรอนไข่กรอน
อีกเครื่องอยู่ไหนนะ
มันกรอนไข่
ตรงนี้ไม่มี
กระสุนอยู่ไหนนะ
บึบไปบ้า
ทุกคนมองหา
มีกับดักข้างหน้านะ
มองหา
โอเค
อ้าวทุกคน ไม่เอาหรอ
ฮะ ไม่เอาอะไร
ไม่เอานะ martin กับดัก
อุ้ยโอ้โห สิ่งนั้น กูจะยิงกล้องยังไงล่ะ
อยู่ไกลมันซ้ายถึง
เราวิ่งแทรกเข้าไป ยิงกล้อง
ต้อง
โอเคแตก
กองผ่านแล้ว
เคลียร์หน่อยไหม
เอาแค่พอ
ไป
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 นี่ไงเจอแล้ว
แม่งโคตรเสียเวลาเลยแม่งมาสักสุดแมป
มีคนมามีคนมาอยู่นี่กัดคอย
โอเค เดี๋ยว
ตรงนี้มีเครื่อง
เออ เดี๋ยวนะ โอเค
ผมมาเก็บกระสุนเนี่ยโทษที
หี โอ้ยโทษ
นะ เต็มหลายคนของคุณนุชเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตกใจจริงๆนะเอ้า
เฮ้ยผมรออยู่ทางออกแล้วกัน
เขาจะเดินไปทางนู้นทำไมวะ
เดี๋ยวผมเสียสละรออยู่ตรงทางออก
อุ้ยเดี๋ยว ไอ้ห่า อ๋อมัน
ผมยืนข้ามกำแพงนี้ไปแล้วกัน
กับดักวาร์ปกลับด้วยเมื่อกี้
เดี๋ยวผมเสียสละยืนรออยู่ตรงทางออก
เดี๋ยว
ผมไปไม่เป็นอะทางนั้น
อันนี้ ได้แล้วไปดีกว่า หาไม่มีบูเฮิร์บ
มี
ผมมีสเปรย์ผมมีสเปรย์
มีไหม โอเคขอบคุณค่ะไม่ต้องโอเค
ด่านสามใครจะตีไบโอคอย
ต้องเราก่อน
ใช้ช็อตก็ยังโอเค
แบต
ไป
เก็บอยู่ใครคิด
เหลือกระสุนอยู่7 นัด มา
เอาแล้วผมเหลือสองนัด
7 นัด
ผมเหลือสองนัดในลำกล้อง
7 นัด ไม่เป็นไร
ไม่ให้ดีกว่าคุณซอ
เดี๋ยว โอ้ shit
โอ้โหแฟดให้เป็นนายเฉย
กวิงกวิงเอามี กระปล่อยด้วยเดี๋ยว โอเค
กระเป๋าสองข้างกับฟูเจ
โอ้โห แย่เลยผมโดนจับ
True Story อะ True Story อะ
อืม
มีเราเก็บไม่หมดนะเราเก็บไม่หมดนะใครมาเก็บนะ
อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้นะ martin อย่ามาใกล้นะ บอกว่าอย่ามาใกล้
ไม่ลองไม่ลอง
ไม่มีกระสุนแล้ว
ไม่ลอง เดี๋ยวนะ โอเค
อย่างงานอย่างงาน อ้าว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 วิ่งด้วยความเร็ววิ่งด้วยความเร็ว
อุ้ย เลเซอร์พับฟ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 ับ ไม่โดนกันทั้งหมดเลย
โอ้ยจี มีอะไรผมมีระเบิดแล้วอยู่
ฟับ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 
แฟบเดือ
Something useful here.
ไม่มีตัวอะไร
ผมแฟบ
มีตัวอะไรผุด
ให้
มีตัวอะไรผุดขึ้นมาข้างหลัง
ผมรอช็อตเลยผมรอช็อตเลย
โอเค เออ
ตาย
มากลับไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไปวิ่งมา
ผมมีแฟบผมมีแฟบ
อย่างน้อยก็ไม่ต้องกังวลเลเซอร์คือทางออก
ใช่ ยังไงมีเสียง
มาแล้วครับ ผมมีแฟบผมมีแฟบใครจะโยนก่อนครับให้คุณนิด
โอ้ my god เดี๋ยวนะ โอ้กล้องแม่งกล้องก็เสือกหลบอยู่ตรงนั้นอีก
ผมมีแฟบ เออเออเกินแล้วนะ
ต้องรอ ออกมาก่อน
ออกมา
ผมยิงไปก่อน
กล้อง
โอ้เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผม
เราไม่เคยเข้าไป
ผมไปทำกล้อง
แป๊บเอาชิบหาย
เออ
เอามันออกมาทีละตัว
ผมเมื่อกี้กล้องจะพังแล้วเหลือนิดเดียว
เดี๋ยว ฝากยิงหน่อยกระสุนเราหมดแล้ว ไอ้นั่นไม่มาไอ้นั่นตัวเดียวไป
เราวิ่งไปเลย พร้อมไปเลย
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะมาละโอเค เก
กาจะคว่ำ
ลียดเหลี่ยม เหลี่ยมอะไร
เนี่ยกล้องแม่งโคตรแย่สารยิ่งแย่ขึ้น
เออไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมปิดเลยอะ ยิงไม่ได้ อ่า
หมอถ่ายสดเข้าแล้วครับบอกเลย
ฮะอะไรนะ
บอล
อ๋อนึกว่าใครถ่ายทอดสดแล้วระแวง
มีสเปรย์
เอ้า
คุณโลคุณโล
สเปซ อ๋อโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมเป็นคนตีคอนะผมไม่ซื้อกระสุน
ได้ค่ะได้โอเคปะ
ไปครับไปครับไปครับ โอเค
อยู่ไหนวะเดี๋ยว เปิดแม่งให้หมด ข้างล่างปะ ไอ้ซ้ายล่างขวาล่าง
เรียบร้อยครับคุณ
เลตเตอร์ลอนล่ะเลตเตอร์ลองเลตเตอร์ลอง ปะ
ฟ้า
โนมีเอ้าทางนู้นนี่หว่าช่องกลางนี่หว่าเดี๋ยวนี้มันตันลืมไปใช่ไหม
อ้าว ใครหลอกใครหลอกผมมา
<laughs> sorry
ไม่ได้ดูไลฟ์สดผมเหรอผมยืนพูดอยู่ตรงนั้น
ลืมฉันก็ยืนพูดอยู่ตรงนี้
นี่ไงไม่ดูไลฟ์สดไงเนี่ยเจอคน
อะไรอะ
ยังดูไลฟ์
ฉันก็เล่นฉันก็ ยังบ่นกับตัวเองว่าเออตรงนี้มันปิดนะตรงนี้มันปิดนะ แง
คือถ้าเห็นตรงเนี้ยมันต้องไปทางขวา
ปะไอ้ห่าสร้างตรงกลางมาเพื่อ
เยอะจังเลย ผมคว้างระเบิดลูกเกี้ยงไป
เหรอ
กับดักเอาใจเย็นเพื่อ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 น ผม
เดี๋ยวเราใช้ ATM เดี๋ยวให้รอใครเปิดนะ
โอ้โห
ไหนตรงนั้นอีกตรงนั้น โอเค
ผมยืนจ้องไปเอาของ
เขียนก่อนได้อยู่ได้อยู่
เรียบร้อย
นอนคนเดียว
เอายิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เอาโดนจับเฉยโอ้โหผมจะยิงมัน ครับ
โอเค ใช้บอลทอกไปแล้วโอ้ยเฮียแม่ง เอออุ้ย ลั่นลั่นลั่น
อือ
ออกมาเป็นดอกเผ็ดเลยเฮีย อะไรเคลียร์ก่อน โอเค
มันมีของตรงนี้ด้วยนะ
ใช่นี่กล่องซื้อกระบุยซื้อกระบุยอยู่นู่นว่ะ
โอ้หนู อืม
เจอ
มาทีด้า
วันแรกก็เจอหนักในระดาวแหละ
มาติวแล้วช่วยมาติวด้วยนะทุกคน
<laughs> เกลียด
เกรงเกรงไปหมดแล้วตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
วิ่งจากสะพานควายแล้วมาตีตูด
เฮ้ย
martin ได้ไหมเนี่ย
ปลาเก๋าปลาเก๋า ตาย
บาย
เราเปิดกระเป๋าก่อน
เดี๋ยวนะ ของเต็มเลยนะ มีอะไรบ้าง
สู้ๆครับ
มีระเบิด
เรามีไอ้นี่อยู่เอ้าโอ้ยกล้อง
โอ้สุดยอด พยายาม
ยิงกล้องอยู่เมื่อกี้ เอาเชี่ย
ต้องแตก
โอเคโอเคโอเคแตกแล้ว
โอ้ย
เออ
ตายไปแล้ว
โอเค
อ๋อ ปิดประตูล็อก
ไม่มีที่เปิดแล้ว
โอเค
อืม พยายามครับ
ไม่มีช็อตกันเหรอ
มีนี่ GM ใครจะเอาว่าเราเต็มหมดแล้ว
เออ
มีสเปรย์นะฮะ ไม่ได้ใช้เลยเปลือง
เฮ้ยเมื่อกี้มันอ๋อต้องเปิดประตูก่อนใช่ไหม
ยังไม่ระเบิด
เออมันยังไม่ระเบิดหรือเราต้องวิ่งไปใกล้เยดโด
โอ้
บดึง
หยุดเต้นก่อนนะ
โคตรเท่เลย
ประตูสวยอะ
เออประตูสวย
ที่มีแฟลชหนึ่งอันนะครับ
ผมมีระเบิด ขอระเบิดก่อนนะ
แล้วก็ให้น้องเปิด
เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ทุกคนเคลียร์
ฮะ
ผมเคลียร์ผมเคลียร์
โอ้โห ตกใจเอามาใช้ไปแล้วใช่ไหมสบายใจแล้วโอเค
ผมเคลียร์ผมเคลียร์ ผมเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์
เคลียร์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 
เรียบร้อย เอ๋
ยิงเอ้ยกล้องนี้
ออกเคลียร์ออกเคลียร์
โอ้ยเฮียอีกหน่อยนึงโอเค
ออกเคลียร์ออกเคลียร์
มีกล้อง
มีอยู่ตรงฝั่งนู้นอะมีตรงนู้น ช็อตกันยิงไม่ถึง
ไปวิ่ง
โอเคขอบคุณค่ะ พัง
แอ
แอล
ล โอ้โห martin สุดยอด
บอ
รอดตายมาครับ อ๋อ
โหอีกกระปิดหนึ่งแรงจะอัพ